สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตอาการให้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการป่วยโควิด อาการวันนี้ก็ดีดีขึ้นโดยลำดับนะครับ แต่ยัง อาการยังยังหนักอยู่เหมือนกันยังเจ็บคอยังอะไรเงี้ยครับ ก็ยังมีอาการข้างเคียงเยอะ ครับวันนี้ก็คงจะไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แต่ จะมาคุยข่าวคราวเกี่ยวกับวงการปศุสัตว์ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบกัน นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้รับข้อความนะครับ จากไลน์กลุ่ม นะครับ รับข้อความจากไลน์กลุ่ม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี นะซึ่งตัวผมเองก็ จะว่าเป็นแกนนำรณรงค์ก็ว่าได้นะครับ คือเราไม่เห็นด้วยกับการบริหาร กรมปศุสัตว์แบบนี้ครับ เราไม่เห็นด้วย นะเพราะไม่เห็นด้วยปุ๊บเราก็ต้อง ค้านนะครับ ค้านแล้วก็ บอกต่อๆกัน นะครับ ค้านแล้วก็บอกต่อๆกันเพื่อ พี่น้องเราจะได้ รู้ข่าวข่าวนะครับนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ วันนี้ทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ไม่ไม่เสียเวลาเยอะ แล้ว ทำไมถึงไม่ไลฟ์สดมันเจ็บคอมากครับ มันเจ็บคอมากๆเลย กลัวว่าไลฟ์สดคุยมากๆคอจะอักเสบมากขึ้น ตอนนี้จะอยู่ในช่วงการรักษาอาการเจ็บคอนะครับ ดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันแสบร้าวเหมือนเป็นแผลนะครับเหมือนเป็นแผลเลย อ่ะข่าววันนี้นะข่าวที่ก็บอกมานะครับ สรุป สรุปผลการประชุมนะครับ สภาเกษตร เรื่องแนวทางการแก้ปัญหาราคาโคเนื้อตกต่ำ ดังนี้นะการแก้ปัญหานี้ เรานี้พูดเฉพาะเรื่องโคมัน โคขุนระยะสั้นเท่านั้นนะครับ เรื่องการนำเข้าโคพม่าทางคณะกรรมการแก้ไขปัญหา มีมติไม่ให้นำเข้ามา เพราะจะเพิ่มปัญหาให้กับผู้เลี้ยงไทย โดยเรื่องนี้ทางสภาเกษตรจะรีบทำหนังสือถึงรัฐบาลนะครับอ่า เรื่องที่สองก็เรื่องสารเร่งนะครับสารเร่งเนื้อแดงที่ทำให้ประเทศไทยตกเป็นผู้ร้ายกับประเทศเพื่อนบ้าน จะให้กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบการนำเข้ายา แก้โรคหืดหอบ <coughs> กับผู้ป่วยในไทย มันเกินการใช้ มากไหม และให้มีการตรวจจับ เรื่องการใช้สารเร่งที่เขียงขายเนื้อ ไม่ใช่ไปตรวจจับที่ฟาร์มนะครับ เรื่องที่สามเรื่องโรงฆ่าสัตว์ชุมชน คณะกรรมการเห็นด้วยกับบีฟบอร์ด เพื่อแก้ปัญหาให้ผู้เลี้ยงสามารถเชือดโคขายเนื้อสดเองได้นะครับเป็นการ แก้ปัญหาได้ได้ทางหนึ่งนะครับก็ ไม่ไม่ไม่จะก็ยังไม่เกี่ยง จะไม่เกี่ยวกับเรานะครับข้ออื่นแต่ที่เกี่ยวกับเราแน่ๆคือเขาจะจะยื่นหนังสือนะครับจะยื่นหนังสือเข้าไปให้ตอนนี้หนังสือยังไม่ถึง นะฮะหนังสือยังไม่ถึงแล้วก็ การ จะอนุมัติหรือเปล่าหรือไม่นั้นต้องลุ้น นะพี่น้องเราต้องกดดันช่วยกันเพิ่มขึ้นไปอีกนะผมเองผมก็จะพยายามโพสต์มันทุกวัน นะพยายามโพสต์ทุกวันว่าเราไม่เห็นด้วยกับการเปิดโอกาสเปิดชายแดนให้นำโค วัวควายจากพม่าเข้ามาตัวเป็นเข้ามา ครับเราต้องช่วยกันร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้ในกลุ่มของ เนื้อต่างๆนะครับ จะเป็นกลุ่มวากิวกลุ่มแบงกัสกลุ่มอะไรต่างๆนะครับทั่วประเทศเขารวมตัวกันแล้วพี่น้องเขารวมตัวกันเพื่อจะ เอ่อเพื่อจะ ให้รัฐมนตรี กระทรวงเกษตรนะครับ ยับยั้งหรือว่า อะไรนะเขาเรียกว่าทบทวนนะครับทบทวนคำสั่งใหม่ นะตอนนี้ก็พูดได้ว่ายังยังไม่ ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะ ชะลอ หรือเปล่าหรือไม่นะครับเพียงแต่มันยังอยู่ขั้นตอนการประชุมของสภาเกษตรกร นะครับของเมืองไทยอยู่เพราะฉะนั้นแต่พี่น้องก็ ดีใจได้ครับนะดีใจได้คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดจนเกินไปผมคิดว่าเขาน่าจะชะลอเพราะอะไรครับตอนนี้ โรคระบาดระบาดแล้วครับที่เชียงใหม่ นะโรคระบาดระบาดแล้วพี่น้องที่เชียงใหม่นะเอ่อที่อำเภอ ไปทางจอมทองไปทางอะไรต่างๆนั่นแหละครับโรคระบาดปากเท้าเปื่อยมาแล้วนะฮะมาแล้วเป็นกันเต็มหมดเลย นะ ไปดูใน เพจ Facebook ก็ได้ครับของพี่น้องที่ว่าในกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เขา เขา ประกาศเป็นเขตปลอดเออเป็นเขตเฝ้าระวังโรคแล้วครับนะเป็นเป็นเขตอย่างนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรื่องการนำเข้าวัวจากพม่าเนี่ย มันมีผลกระทบกับเรามากมายเลยครับมีผลกระทบมากเลยถ้าเรานิ่งดูดายไม่ช่วยกันคนละไม้ละมือ ผมเกรงว่า รัฐมนตรีจะอนุมัตินะครับเกรงว่ารัฐมนตรีจะอนุมัติผมก็พยายามนะครับพยายามเผยแพร่พยายาม กดดันไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้องอยู่หน้าหน้าเฟซพี่น้องโพสต์ไปเลยครับว่า ไม่เห็นด้วยกับการนำเข้าวัวจากพม่านะครับไม่เห็นด้วยนะครับตอนนี้ <coughs> กำลังจะ กำลังตระเตรียมเอกสารเพื่อจะยื่นให้รัฐมนตรีเกษตรนะครับนะให้ร้อยโท ธรรมนัสพรหมเผ่าหรือไงนะครับพรหมเผ่าไม่แน่ใจว่านามสกุลอะไรท่าน นะ โอเคพี่น้องครับฝนตกอีกแล้ว อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ที่ซันดาฟาร์มฝนยังไม่เคยว่าไม่ตกวันไหนว่าไม่ไม่ตกไม่มีครับตกทุกวันชุ่มชื้นดีมาก อ่า นะครับฝากพี่น้องไว้นะต้องขอโทษพี่น้องด้วยนะครับที่จะต้องหยุดไลฟ์สด อ่า หลายวัน เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้น ผมจะต้องรีบกลับมาไลฟ์สดทันทีตอนนี้เนี่ยครับพอพูดปุ๊บมันออกแรงกล่องเสียง มันเจ็บมากเลยครับเจ็บข้างในเนี่ย นะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ติดตามกันมากลัวว่าพี่น้องจะเหงาเลยเอาคลิปสั้นๆมาคุยกับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ